โอเค อันนี้เราจะมาทำของ ซี โอ บี ที่เป็นตัวไฟไร้เม็ดอ่าระยะตัดคือ สองจุดห้า อ่าเดี๋ยวคุณจอยลองตัดดูครับ มันจะไม่เหมือน strip ทั่วไป เห็นไหมครับ นี่คือไฟไร้เม็ดอ่าโอเค
อืม
ถ้ามาเทียบกันดูเห็นไหม คือไฟคือระยะตัด สองจุดห้า เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ อันนี้แต่มันจะมีเม็ดเม็ดแต่เนี้ย ซี โอ บี คือมันจะมีตัวตัวเนี้ยตัวสีเหลืองนี่คุมไปเลยในหนึ่งเมตรเนี่ยมีอยู่ประมาณ
อืม
สี่ร้อยแปดสิบ เมตร แต่ในหนึ่งเมตรเนี่ยคือมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้น
อืม
ถามว่าทำไมมีน้อยเพราะตรงนี้มันคือเป็น ซี โอ บี คือทำให้แสงมันต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะบัดกรีเห็นไหมครับบัดกรีต่างกันไหมขั้วอยู่นิดเดียวนี่
อืม โอ
เนี่ยอ่า
้
โอกาสที่ไปโดนเหลืองๆมีนะอ่าเอาลองดูครับ
อืม
อันนี้ ลุ้น ถือว่าทำได้เยอะนะเนี่ยบัดกรีเนี่ย ช่างเป็นพนักงานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขอยาวอีกนิดนึง
อ่า ร้อนไหมครับหรือเริ่มร้อนไม่ร้อนนะ
อืม มาเป็นหนูเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ่าเริ่มเริ่มจะใช้อุปกรณ์เป็นแล้วครับ อุปกรณ์ในการทำเป็นแล้ว นี่เลย หรือช่างเฟอร์ที่อยากจะ บัดกรีได้บัดกรีเป็นอยากจะรู้ว่าจะบัดกรียังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ช่างเฟอร์ interior พวกแบบสถาปัตย์ที่อยากเออฉันเออมีงานออกแบบแล้วต้องรู้เรื่องไฟหรืออยากจะไปดูว่าลูกน้องทำอะไรยังไงทำแบบไหนเข้าแบบไหนติดต่อเข้ามาได้เจ้าของบ้านช่างเฟอร์พวกแบบดีไซเนอร์ได้หมดครับที่รับหมดเลยเราจะเริ่มแต่ขั้นตอนแรกๆคือกระบวนการแรกๆตั้งแต่เริ่มเหมือนเราทำเองครับ เราจะเน้นของเรื่องเราบริษัท YS จะ strong เรื่องแข็งแรงเรื่องของงานไฟเราก็เลยต้องเอาเรื่องของเนี้ยมาทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันจริงๆมันขั้นตอนเป็นแบบนี้นะยากไม่ยากครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคุณจอยแล้วว่าบัดกรีติดไหม อันนี้มันเรื่องของอันนี้กำลังบัดกรีอ้าไม่หลุดครับหลุดกำลังบัดกรีตัวของไฟไร้เม็ด ซี โอ บี ขนาดห้ามิลน้องอุ้ยเอาห้ามิลตัวโจทย์ยากมาให้บัดกรีซะด้วย เนื้อที่นิดเดียวติดไม่ติด
คนลุ้นเยอะเลย
ติดไม่ติด
อืม
ไม่ติดอ่านะครับความยากเริ่มเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้เมื่อกี้ของง่ายใช่ไหมครับอันนี้ของยากขึ้นแล้ว อ่า นี่ครับ ดูเหมือนทุกอย่างง่ายแต่ผม ให้คุณจอย WorkShop เนี่ยรอดนี้จะไปชั่วโมงจะชั่วโมงแล้ว อ่าเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้หยอดขี้ฟักหรือเปล่าแต่หยอดแล้วใช่ไหมอ่าหยอดแล้วใช่ไหม
หยอดแล้วค่ะ
ติดไหมเอ่ย นี่นะครับ ซี โอ บี จะยากนิดนึง เพราะอ่าไม่ติดร้อนมืออีกต่างหาก